City Moment นี่แหละแบ็คขวาที่เราตามหา อับดุลคูดีคุซานอฟ โชว์ฟอร์มเดือด ประเดิมแบ็คขวาสุดดุดัน ค่ำคืนแห่งดาร์บี้แมตช์ที่เอติฮัดสเตเดียมกลายเป็นเวทีแจ้งเกิดอย่างเต็มตัวของอับดุลโคดีคูซานอฟ ดาวรุ่งพุ่งแรงที่เป๊ปกวาดิโอลาส่งลงมาในตำแหน่งแบ็คขวาแบบเซอร์ไพรส์แทนที่ริโก้ รูอิสและไม่เลือกใช้งานมาตูส นูเนสในบทบาทวิงแบ็ก คูซานอฟไม่ทำให้ผิดหวัง เขาตอบแทนความไว้วางใจนั้นอย่างเหนือชั้น ด้วยฟอร์มการเล่นสุดดุดัน ทั้งเกมรุกและเกมรับ วิ่งขึ้นลงแบบไม่มีหมด ตัดเกมรุกของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้หลายต่อหลายครั้ง ชนิดที่ปีกฝั่งซ้ายของทีมเยือน ไม่สามารถสร้างอันตรายได้ตลอดทั้งเกม สถิติส่วนตัวสุดโหดของคูซานอฟในเกมนี้ แท็กเกิลชนะ ห้า ครั้งมากที่สุดในเกม ตัดบอล สี่ ครั้ง อ่านเกมขาด ปิดทางรุกปีศาจแดงแบบอยู่หมัด ผ่านบอลแม่นยำ เก้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ เล่นบอลง่ายแต่มีประสิทธิภาพ ครอสบอลสำเร็จ สาม ครั้ง หนึ่งในนั้นนำไปสู่ประตูที่สอง เลี้ยงผ่านคู่แข่ง สอง ครั้ง เติมเกมรุกได้อย่างยอดเยี่ยมไม่แพ้วิงแบ็กตัวเก๋า และไม่ถูกเลี้ยงผ่านเลยตลอดทั้งเกม จากสถิตินี้เห็นได้ชัดว่าคูซานอฟไม่เพียงแค่เล่นดี แต่มีความโดดเด่นเหนือกว่าทั้งลีโก้ ลูอิสและนูเนสในบทบาทแบ็คขวา ทั้งในเกมรับที่เหนียวแน่น และเกมรุกที่กล้าเล่นกล้าลุย และยังมีส่วนร่วมกับประตูที่สอง จากการวางบอลยาวข้ามแนวรับให้โดกู ลากไปเปิดเข้าด้านใน ด้วยฟอร์มแบบนี้ คูซานอฟกลายเป็นหนึ่งในคีย์แมนของเกม ช่วยทัพเรือใบสีฟ้า เอาชนะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไปแบบขาดลอย สามต่อศูนย์ ชนิดที่แฟนๆต่างพูดเป็นเสียงเดียวกันว่า นี่คือแบ็คขวาที่เราตามหามานาน หากนี่เป็นเพียงการประเดิมสนามแบบเต็มตัวในเกมใหญ่ คงไม่แปลกใจถ้าเราจะได้เห็นชื่อของอับดุลคูดีคูซานอฟ ได้ลงเล่นเป็นตัวจริงของเป๊ปมากขึ้นหลังจากนี้